สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำการเตรียมข้อมูลสำหรับการคีย์ข้อมูล vision 2020 นะครับสำหรับบางแห่งที่น้องเวชระเบียนใหม่เนาะ ยังไม่เคยคีย์ยังไม่เคยเข้านะครับ ก็เข้าไปที่กลุ่มไอทีสาธารณสุขพรานกระต่ายนะครับ เสร็จแล้วเข้ามาตรงที่ผมประกาศไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ แจ้งให้ทุกรพสตคีย์60 ปีขึ้นไปนะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะทำแล้วนะครับเหลือแต่การบันทึกข้อมูลนะครับ ทีนี้ให้กดในลิงก์นะครับ ตรงนี้นะครับกำหนดเขาให้ภายในเสร็จวันให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภานี้นะครับ ตาม service plan ที่เขาแจ้งผมมาอีกทีนะครับ ก็คลิกตรงลิงก์เลยนะครับ จะเข้าเว็บนะครับ เสร็จแล้วให้ใส่รหัสสถานบริการเข้าไปนะครับ
บางอย่างบอกฉัน ให้เก็บ ไว้
User กับ Password เป็นตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็กด Login นะครับ
ได้เพียงเก็บไว้
เสร็จแล้วก็ ไปที่ การคัดกรองโดยอสมนะครับ บันทึกการคัดกรองโดยอสม บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ผู้สูงอายุเป็นศูนย์อยู่เลย ทำอย่างไรนะครับ อันนี้ทำโดยการไปที่กดเตรียมข้อมูลนะครับ ไปที่ปุ่มเตรียมข้อมูลตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกปีงบประมาณก็คือปี 58 แล้วกดตกลงนะครับ นี่ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ นะตอนนี้ก็มียอดขึ้นแล้ว ก็ดูว่ายอดตรงกับในบัญชีเราหรือเปล่านะครับ สามารถนำการคัดกรอง เป็นแบบ Excel ได้นะครับ แต่หรือจะคลิกคัดกรองเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คลิกคัดกรองแล้วก็เลือกหมู่ของตัวเองนะครับ หรือจะเลขบัตรประชาชนก็ได้ เช่นหมู่ที่1นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบางล้านหมู่อะไร เนี่ยครับ แล้วก็บันทึก แล้วก็ลงนะครับ ติ๊ก นะครับ ตามชื่อเนี่ยนะครับ ถ้าตายก็คิดว่าตายนะครับ แล้วก็บันทึกตรงนี้นะครับ หรือว่า เข้ามาบันทึกข้างล่างสุดนะครับ แต่ละหน้าก็ได้นะครับ โอเคนะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาหน้าละ15หรือหน้าละ30นะครับ รายการ หน้าละ30แล้วก็กด นะครับ มันก็จะเป็นทั้งหมด30รายการนะครับ ก็จะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็กดบันทึก ข้างล่างนี้ก็ได้ แล้วก็ไปหน้าถัดไปนะครับ ไม่ต้องบันทึกทีละคนเหมือนปีที่แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครสงสัยยังไงก็โทรมาถามกมลได้นะครับ เบอร์ 0819711677 นะครับ สวัสดีครับ